มานี่แล้วมานี่แล้ว
เนี่ยฟองฟอดฟอดฟอดเนี่ยแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณสักยี่สิบเมตรเอาดิเอา
ได้ เมตรสุดท้ายนั่นเลยสองเมตรสุดท้ายไม่อยู่
นายเพิ่งออกมาใกล้หน่อยพวกสี่ห้าสิบ
ห้าหัวรอได้ เรา ยังไม่ยอมโผล่นะเอาพี่ถ่ายกล้องมาถ่ายไปข้างนอก
มานี่แล้ว
ถ่ายไปข้างนอกถ่ายไปข้างนอก
มองไม่เห็น
ถ่ายข้างนอก
น้ำมันน่าลึกใกล้ ลึกลึก
เอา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 แฟลชของแฟลชของไม่เห็น คนที่ถ่ายได้อยู่ห้ามยกนะผมห้ามยกห้ามยกนะ
เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขาดแน่นอนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเย็น
ขาดไม่ขาดเกี่ยวโคนหางขนาดนี้
ขาดลอกมาจากไกลโอ้
อ่ะยกยกขึ้นไปดิ
จับหางเลยดิจับหางเลยดิ
ยกมา
เออไม่มาหางเลยดิ
อย่าเพิ่งปล่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยกดลงไปกดลงไปกดลงไป
เล็กไม่ค่อยใหญ่
กดลงไปกดลงไปอย่าอย่าอย่าอยู่ไอ้กดลงไปกดแล้วเออ
มันต้องลากให้หางเกยออกมาฝั่งนี้ก่อน
เออ
เอาหัวเข้าดิ
อย่าเดินตามมันดิ
หางเพิ่งถึงสวิงให้ยก
ไปเฮ้ยส่องส่องไว้ได้ก่อน
ลากมาเลย จับหางเลย
ช้อนหัวช้อนหัว
มาเลย
เดินถอยหลังไว้ดิ
เดี๋ยวอย่าอย่าจับอย่าจับเดี๋ยวหลุด
ช้อนหัวเออ
เออเอออยู่แน่นอนเงี้ย
ไม่ใหญ่ตัวเล็ก
เฮ้ยย่าเย็นเย็นล่
โอ้ตัวไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ที่ไหน
ะ
ไปแปดไปเก้าเลย
เออ
ได้อยู่
โอ้ยเย็นล่ะ
ได้อยู่เจ็ดแปดโล ยกดิ
โอ้ย
นี่ไงเกี่ยวห้างจริงด้วย
เกือบสิบว่ะ
ตัววันที่ปล่อยนั่นแหละนี่นะ
เฮ้ยปล่อยมันลงไป
ปล่อยปล่อยมันไปเถอะสงสารมัน
เอาถ่ายรูปก่อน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 แล้วปล่อยลงไป
ยกดิยกดูดิคนอยากได้นะ
เอายกขึ้นมาถ่ายรูปกันทุกคนอ่ะมา
โอ้ใหญ่
ผมขอผมขอได้ไหม
ท้องมันปลามันท้องอยู่ ไปเลย
เออถ่ายรูป
ยกดิยกดิยก
ท้องหน่อยเออใช่
ก้อนนั่นน่ะ
นั่งนั่งถ่ายรูปเลยแล้วปล่อยมันลงไปรีบรีบถ่ายรีบลงถ่ายแล้วปล่อยมันลงไป
ยกเร็ว เออ
เออทุกคนนะเอาเอา
โอ้
ไอ้หนุ่มเข้ามาเด็กเอ้ยเข้ามาทุกคนมาเข้ามาเข้ามาแล้วถ่ายไว้
อุ้มเลยสูไข่บ่จักไข่มันนี่
พรุ่งนี้
เดียว
อ่ะไปไป
เออพวกเรามันมีคุณเออขามันท้องท้องอุ้มอุ้มท้องมันดี
เราเป็นคนมี อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ให้เขา
เออปั๊บอุ้มอุ้มมาดีอุ้มดีอุ้มท้องดี
เราจะลง
เอายัง
เอาเลยเอาเลยค่อยๆปล่อย
ปล่อยลงไปลูกปล่อยเบาปล่อยเบาหนุ่มปล่อยเบาเออ
ปล่อยไปเออ ปล่อยลงน้ำไป
เออเราได้เยอะแล้วสุขสนานก็พอแล้วนะเออพอได้กินแล้วพอได้กินเออปล่อยเข้าไปเออเอาละตบมือทุกคนไว้กูตบมือทุกคนไว้